สวัสดีครับ ผมตังค์ธัชพล Fc นะครับอ่าวันนี้ครับได้มาใหม่วันนี้ครับสี่องค์เด็ดทุกองค์ครับ แล้วก็ครับองค์นี้สี่องค์นี้แบ่งปันครับ ส่วนองค์นี้แจกฟรีครับ อันนี้เป็นสมเด็จสายลุงหลังยันนะครับหลังยันห้าหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามครับ อันนี้ แจกฟรีสำหรับท่านที่แชร์คลิปนี้และคอมเมนต์ครับอ่าถ้าไม่สะดวก แชร์คอมเมนต์ถ้าไม่สะดวกคอมเมนต์ก็แชร์ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มเอารายชื่อนะครับ ที่แชร์และคอมเมนต์ครับมาแจกอ่าแจกฟรีส่งฟรีนะครับสมเด็จคะแนนองค์นี้เป็นลังยันด้วยนะอ่าลังยันห้าด้วยนะครับ เป็นสมเด็จคะแนนสายลุงนะอ่ะโอเค มาครับ อย่าลืมครับคอมเมนต์และ แชร์ด้วย มาแบ่งบูชาครับห้าอ่าสี่องค์นี้ครับ ได้มาเด็ดทุกองค์เลยเดี๋ยวมาดูครับยุคต้นสององค์แล้วก็เป็น เนื้อเนื้อหายากสององค์อ่านี่แหละทุกองค์เลย องค์แรกครับ เป็นศิวลี ศิวลีพิมพ์กลาง หลวงพ่อกวยครับ ยุคต้นสร้างราวปีสองพันห้าร้อยครับ เนื้อโคตรจัดดูดิ อ่าดูนะครับ เนื้อโคตรจัด รับประกันแท้ตลอดชีพครับ นี่เดี๋ยวมาดูข้างๆอ่าเนื้อจัดจริง ดูข้างๆนี่แท้เลยครับ เนื้อแน่นปึ๊กเห็นไหม โอ้ย นี่นะครับอ่าดูด้านหลังครับ แล้วองค์นี้นะครับ พิเศษคือเป็นหลังเรียบครับผม อ่าหลังเรียบจะหายากนะเพราะรุ่นนี้ส่วนใหญ่หลังจะเป็นประมาณนี้ครับอ่าประมาณนี้ อ่าหลังจะเป็นแบบเออ หลังจะนูนๆหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้ครับเป็นหลังเรียบอ่าเกิดจากการปาดนะครับ ปาดให้เรียบนะครับ ซึ่งจะน้อยองค์ครับที่จะเอามาตั้งใจปาดแบบนี้ อ่าแล้วตัดตัดแบบตัดเออปาดแบบให้ชิดๆนะครับ แล้วก็ปาดหลังเรียบอ่า มันจะดูสวยงามครับแล้วก็จะมีน้อยองค์มารับประกันแท้ครับอ่าเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนเนื้อแน่นปึ๊ก นี่มีลงหนังสือชัดเจนนะครับ องค์นี้ อันนี้เป็นรอยแบบอ่าเป็นรอยปาดแล้วเนื้อ เนื้อขยึกไปนะครับอ่าไม่ได้แบบผ่าหักหรือผ่าซ่อมนะเห็นไหมถ้าซ่อมต้องมีรอยแล้วไม่มีนะครับ อ่ะเนื้อเก่าแท้ดูง่ายครับ นี่สวยสมบูรณ์ อ่า หลังหลังหลังปาดด้วยอ่าหลังเรียบด้วยหายาก อันนี้ครับ แบ่งบูชาครับ แบ่งบูชาไวๆนะพี่ๆเอาพารานี้ไปเลย เอาไปหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีครับ อ่าพิมพ์กลางนะอ่าหายากมาองค์ที่สองครับ เป็นขุนแผนปลุกกุมารเนื้อดินอ่ายุคต้นราวปีสองพันห้าร้อยครับ ขุนแผนปลุกกุมารพิมพ์นี้พิมพ์นิยมอยู่แล้วอ่าและองค์นี้ครับ ความแรงคือตรงนี้ครับ ดู หนึ่งเนื้อเก่าสองหลังนี่ครับลายนิ้วมือหลวงพ่อเต็มๆเลยครับอ่า แบบที่เคยบอกนะครับพายุต้นหลวงพ่อกวยเนี่ยคือท่านจะสร้างเอง มวลสารท่านเองแล้วก็กดพิมพ์เองด้วย อ่าแล้วองค์ไหนมีลายนิ้วมือเยอะๆแบบนี้ก็จะแบบเออ เข้มขังครับ ได้ลายนิ้วมือหลวงพ่อไปด้วย อ่านี่ครับ ดูดิเก่าแท้ดูง่ายเลยครับ ลายนิ้วมือหลวงพ่อเน้นๆเลยข้างหลังเนี่ย บางองค์จะลายนิ้วมือนิดหน่อยนะครับแล้วแต่องค์นะอ่าแล้วแต่องค์นะครับองค์เยอะๆแบบนี้ก็จะคนก็จะชอบกันเพราะว่าเออลายนิ้วมือหลวงพ่ออ่ะไม่ชอบได้ไง อ่ะมาครับ อันนี้ครับความสวยสุดยอดอยู่แล้วครับความเก่ารับประกันแท้พระไม่หักไม่ซ่อมครับอ่าไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ สวยเก่า เนื้อแน่นปึ๊ก นี่ อ่าพระสวยมาก โดยเฉพาะข้างล่างนี่โคตรสวยนี่ให้ดูเนื้อนะครับอ่ะอันนี้ครับแบ่งบูชาครับเอา ความจริงเนี่ยต้องสองพันกว่านะพี่พี่ เออเอาไปแล้วเท่านี้อ่ะ เอาไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งครับ ฟอร์มนี้ฟอร์มล่างในมือนี้ต้องสองพันกว่าก็ยังไม่แพงเลยสองพันห้าร้อยไม่แพงเลยเอาไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งครับ ทักมาให้ไวใครชอบใครหาขุนแผนอยู่ องค์ต่อไปครับ อันนี้ครับเป็นสมเด็จ ปกโพหลังปุนั่งครับผมอ่าเป็นทอดพิมพ์ปุนั่งมานะครับอันนี้ดูเลี่ยมครับกรอบเก่ากึกเลย แต่พระสภาพอ่าข้อดีของเลี่ยมเลี่ยมเก่านะคนชอบเพราะอะไรหนึ่งครับพระจะสภาพสมบูรณ์มากๆอ่าอันนี้เลี่ยมตั้งแต่แบบเพิ่งได้พระมาเลยอ่ะดูจาก สภาพแล้วนะดูดิพระแบบคือผิวโคตรดีผิวแบบสวยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าจะว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังได้เลย นี่ พระแบบผิวเดิมมากนะตาคมชัดนะปกโพยังชัดเลยอ่ะไม่สึกไม่อะไรแน่นอน ดูกรอบดิกรอบนี้เลี่ยมบางนะก็คือตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสมเด็จปกโพลังปูหนัง อ่าออกวัดลาดดาปีหนึ่งสองครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงพ่อโตปลุกเสกและเกจิอีกมากมายครับวัดลาดดาปีหนึ่งสองของหลวงพ่อกวยเล่นกันอยู่แล้วนะพระเป็นพระที่เล่นกันอยู่แล้ว นะพาราเล่นกันบางรุ่นเล่นสูงมากนี่ให้ดูความสวยก่อนโอ้โห